คลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงการใช้ Ambient Sound หรือการใช้เสียงบรรยากาศเนี่ยมาสร้างสีสันในเพลงให้เกิดบรรยากาศเกิดอารมณ์เกิดขึ้นในเพลงนะครับ ผมจะ search ambience นะครับ จากนั้นก็ลองเลือกดู อ่ะสมมุติว่าใช้เสียงนี้มีเสียงนกด้วยเมื่อกี้เหมือนเออบรรยากาศมันเหมือนดูเป็นธรรมชาติดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้เพลงเนี่ยอาจจะยังแข็งไปนิดนึง ผมจะลากอันนี้ลงมาเลยนะฮะลดวอลลุ่มมานิดนึง
ลมอ่อน
ดูดีแล้ว อืม เดี๋ยวเราจะเพิ่มเสียงพวกที่เป็นเสียงฝนน่ะ มันจะคล้ายๆพวกไวนิล อืม search ว่า rain มันก็จะเป็น อ่ะ rain window นะครับ ฝนตกที่หน้าต่าง อ่ะ สมมุติเราเอาอันนี้เห็นไหมโอเค ลดวอลลุ่มมานิดนึง
ลมอ่อนพัดโชยมาน้
อืม copy มันไปอีกสักแปดบาร์
ำลมอ่อนพัดโชยมา น้ำตาก็ไหลรินเหลือเพียงกลิ่นหัวใจ คลุ้งไปกับความเหงา รักยังไม่จางไป ตรึงติดชิดดวงใจยังหอม รันจวนชวนให้ฝัน
ตอนแรกอยากได้เสียงไวนิล ถ้าเมื่อกี้พูดถึงไวนิลพอดี Search ไวนิลมาสักตัวหนึ่ง ไวนิล crack เออ มันจะเหมือนอารมณ์แบบแผ่นเสียงกระตุกอะ <laughs> มันก็จะทำให้ sound ดู มีอะไรขึ้น ธรรมชาติ อ่า อาจจะต้องลด volume มันลงมานะครับ ผมจะ pan ไปขวาสุดเลยแล้วกัน
ลมอ่อนพัดโชยมา น้ำตาก็ไหลริน เหลือเพียงกลิ่นหัวใจ คลุ้งไปกับความเหงา รักยังไม่จางไป ตรึงติดชิดดวงใจยังหอม รันจวนชวนให้ฝัน
คราวนี้เราจะ crossfade เพื่อให้มันดู smooth ตรงนี้ก็มัน cross ไว้บ้างอยู่แล้ว ก็ต้อง make sure ดูอีกทีนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการ ปอแปะปอแปะ มาตรง verse สองเนี่ย ใส่เสียงเอฟเฟกต์ที่ พวกเลเซอร์ก็ดี อ่า อ่า อันนี้ก็ได้
เคยแอบแนบเคีย
อาจจะดังไปนิดนึง ลด volume มันลงมานะครับ
ง เคยแอบแนบเคียง
อ่า แพนออกนิดนึง
เคยแอบแนบเคียงกายอิงแอบไม่รู้ใครใต้เงา
นะ หัวสองก็จะดูดีขึ้นนะครับ เพราะว่ามันมีเสียงเอฟเฟกต์แบบทำให้เพลงไม่ดูน่าเบื่อกลองเบสร้อง เจอกันคลิปหน้า